เข้ามาต่ออีก 30 บาทได้ไวอย่างนี้ เต็มหน้าครับ 2,880 บาท จัดไป โอ้โห แล้วก้อนโตเลยครับผม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ แล้วก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้ผมก็อยู่กับยูฟ่า80 จะมาเล่นเกม Jurassic Kingdom ครับ ซึ่งเป็นเกมจากค่าย PG นะทุกคนจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ มาทุน 26,000 นะ เบ็ดแรก 20 บาท จัดไป มาดูไดโนเสาร์ว่ายังไง ยังนิ่ง นี่ครับ 10 มาแล้ว 72 บาท K แถวแรกลงไหม ไม่ลงนะ ไปกันต่อ อย่ารอช้าขอเน้นๆหน่อย มาดูกัน ดอกนี้ว่ายังไง นี่ครับ K มาแล้ว 96 บาท อะไรต่อไหม ไม่ต่อเพิ่มเบ็ดเป็น 40 เลย นี่แล้ว 10 มาอีก 12 บาท K ลงมาอีกแล้วอีก 64 บาท J แถวแรกมาดู โอ้โห ทั้งหมด 76 บาทครับ ไปกันต่อ มาดู นี่ K มาอีกแล้วครับ 16 บาท อะไรมาไหม เสียวแวบ จัดไป ไปต่อ มาดู ขอเน้นๆหน่อย ขอหนักๆหน่อย จัดมาเต็มๆ K มาแล้ว 32 บาท และ J เข้ามาอีก 16 บาท Q แถวแรกว่ายังไง ไม่ลงครับ ทั้งหมด 48 นะเมื่อกี้ ไปกันต่อเบ็ด 60 มาดู ยังไง มา ยังไง นี่ J มาแล้วครับ 12 บาท อุ้ย แล้วได้ Y รู้เรื่องครับ 96 บาท ได้ Y มาต่อมีอะไรไหม ทั้งหมด 108 บาทครับ ไปต่อ ยังไง ไปต่อ ยังไง ยังนิ่งอยู่ เบ็ด 60 ว่ายังไง ลดมาเหลือ 40 เลย 60 ไม่ work มาดู นี่ครับ 10 มาแล้ว 4 บาท J แถว 3 ลงไหม ไม่ลงนะ แหม น่าเสียดายไปกันต่อ อย่ารอช้า Q เต็มหน้า 48 บาท J แถว 2 ไม่ลงอีกแล้ว เพิ่มเบ็ดเป็น 60 เลย จัดมา จัดมา ขอเน้นๆหน่อย โอ้โห เสียแวบ มาดู เบ็ด 40 นี่ครับ 24 บาท มีอะไรมาไหม ไม่มี ไม่ค่อย combo เลยนะทุกคนนะ จัดมาหน่อย combo มาหน่อย combo มาหน่อย bet 60 combo มาหน่อย มา scatter ว่ายังไง เรียบร้อยครับ มีเพิ่มไหม มีเพิ่มมาไหม แถวสุดท้ายมีเพิ่มมาไหม ว่ายังไง สบายใจครับ free spin 8 รอบจัดไป มาดู นี่ครับผม 24 บาท Q มาอีก 24 บาท A เข้ามา อุ้ยสวยครับ 144 บาท ได้ Y อย่างงี้ รู้เรื่องครับ 216 บาท อุ้ย ไอหัวแข็งครับ 360 บาท แหม สบายใจครับ 768 บาท ไปกันต่อ มา 12 บาท มีอะไรต่อไหม เสียวแวบ จัดมา A เข้ามาครับ 54 บาท 10 แถว 3 ว่าไง โอเค ได้ free spin เพิ่มมาอีก 1 รอบ จัดไป นี่ครับ นกมาแล้ว 144 บาท และ J เข้ามาต่ออีก 30 บาท ได้ Y อย่างงี้ เต็มหน้าครับ 2,880 บาท จัดไป โอ้โห แล้วก้อนโตเลยครับผม ของจริง สบายใจครับ เลขไหลเป็นน้ำวิ่งไปเรื่อยๆ เมกะเข้าไปแล้วครับ โอ้โห ของจริงนะ ยูฟ่า 80 จัดให้แล้วครับ 3,054 บาท และได้ free spin อีกหนึ่งรอบ จัดไป มา ปั๊บ มา ปั๊บ 3 รอบครับ นี่ K มาแล้วครับ 168 บาท มีอะไรต่อไหมแหม ไม่มีนะ จะได้ free spin 1 รอบเพิ่มมา จัดไป ปั๊บ เต็มหน้าครับ 1,008 บาท 10 ลงไหม แหม ไม่ลงครับ โอ้โห น่าเสียดาย มา 2 รอบที่เหลือ จัดมา เอ้า ได้สปินอีก 1 รอบครับผม ของจริง ไปกันเรื่อยๆ ไปกันยาวๆ มาอีก 1 รอบ ว่าไง ว่าไง รอบสุดท้ายว่าไง จัดมาดิ เจเข้ามาครับ 216 บาท มีอะไรมาไหม โอ้โห เคมาเต็มแถวเลย เงินรางวัลรวมทั้งหมด โอ้โห 5,280 บาท สบายใจรับทรัพย์กันไปแล้วเลิกเลยครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับใครที่สนใจสมัครนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างฝากไว้ด้วยนะครับ กับ ยูฟ่า 80 สำหรับวันนี้สวัสดีครับ